ตำรวจปราบปรามยาเสพติดขยายผลจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ยึดของกลางเป็นยาบ้า ยี่สิบสอง ล้านเม็ดพร้อมด้วยไอซ์ หกร้อยยี่สิบ กิโลกรัมพลตำรวจเอกชินภัทรสารสินรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะและเจ้าหน้าที่ปปส ร่วมแถลงผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดหลังนำกำลังเข้าทลายเครือข่ายเจ็ดแห่งจับกุมผู้ต้องหา สิบเจ็ด คนพร้อมยาบ้า ยี่สิบสอง ล้านเม็ดไอซ์ หกร้อยยี่สิบ กิโลกรัมรถยนต์ สิบสอง คันและยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด แปด ล้านบาท แบ่งออกเป็น เจ็ด คดีค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ขยายผลการจับกุมทางภาคอีสานยาเสพติดจากกลุ่มชาติพันธุ์ม้งซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ทางภาคเหนือและการลักลอบนำยาเสพติดมาพักก่อนส่งไปให้กับลูกค้าที่ภาคกลาง ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสามารถจับกุมผู้ต้องหายาเสพติดรายสำคัญได้ สามสิบ คนยาบ้า สิบแปด ล้านเม็ดไอซ์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม กิโลกรัมเฮโรอีน สี่สิบหก กิโลกรัมและยาอีเกือบ หกพัน เม็ด
วันนี้นะครับเราพยายามจะ ยึดทรัพย์นะฮะและดูว่าเครือข่ายเนี่ยมันมีใครบ้างอย่างไรบ้างนะฮะก็พยายามจะ พยายามจะ สืบต่อไปในการสกัดกั้นและก็จับกุมผู้ร่วมกระทำความผิดทั้งหมดเท่าที่สามารถจะทำได้นะทุกวันนี้แต่เราก็เรื่องการยึดทรัพย์เนี่ยเราก็ดำเนินการอยู่ตลอดเวลาเราไม่ได้หยุดนะครับเรื่องยึดทรัพย์เนี่ยแม้กระทั่งการดำเนินคดีเนี่ยอย่างที่ที่แถลงไปเนี่ยนะครับว่าเรามีการจับกุมแล้วเนี่ยเราไม่หยุดอยู่กับที่เราพยายามจะดูที่ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยเราก็จะมีการขยายผลต่อไปนะครับ